สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าถึงเป็นหยังเราคือต้องรู้สเกลนะครับ ในการ เป็นหยังเราคือต้องเรียนสเกลนะครับ ในมือใหม่นะครับ แนว แนวทางของสเกลนี่ก็คือปัจจัยสำคัญนะครับ ไว้ ไว้ใช้ในการแกะเพลงนะครับ สเกลบ่ว่าสิเป็น major หรือ minor ปัจจัยหลักคือไว้แกะเพลงนะครับ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เป็นหยังไว้แกะเพลง คันไผสิไปเล่นเพลงหมอลำส่วนมากได้ใช้แน่นอนครับสเกล minor สเกล minor นี่สิไว้ใช้เพลงหมอลำนะครับเป็นส่วนมาก เป็นหยังเราคือต้องมาเรียนรู้ ญ้อนว่าถ้าเราสิไปเล่นหมอลำมันสิได้ใช้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นสเกล minor นะครับ อันนี้สิมาแนะนำมือใหม่นะครับ ว่าเป็นหยังเราคือต้องหัดสเกล เพราะว่าเราได้ใช้แกะเพลงนะครับ เพลง เพลงส่วนมากเพลงหมอลำน่ะใช้แต่ minor นี่ครับ มัน มันเล่นได้แค่อยู่ minor ครับ ใน ในแพลตฟอร์มสเกล minor ครับ อุตส่าห์ อุตส่าห์เราไล่ซื่อซื่อ อุตส่าห์ ไอ้ ผมไล่ซื่อซื่อมันก็เป็นกลิ่นอายหมอลำละ นี่ยังให้ใส่ลูกเล่นนะครับ นี่เราแค่ไล่ซื่อซื่อมันก็เป็นกลิ่นอายหมอลำแล้วนะครับ นี่ เห็นบ่ แค่ แค่เราไล่ซื่อซื่อมันก็ มันก็เป็นหมอลำแล้วนะครับ นี่ครับ คันมือใหม่ ไอ้ อยากหัดไล่ลายพิณก็ต้องหัดสเกลซะก่อนนะครับ ต้องแม่น ต้องแม่นสเกลซะก่อนครับ เราต้องรู้ก่อนว่ามันไหลไปไสได้แหน่นะครับ อันที่จริงมันก็เล่น มัน มันก็เล่นแพลตฟอร์มนี้แต่ว่า แต่ว่าเสียงมันสิอยู่คนละหม้องครับ คือจั่งยกตัวอย่างเนาะครับ นี่ตัวนี้สิเป็นเสียงเดียวกันนะครับ บางคนก็เล่น บางคนก็ นั่นมัน มัน มันก็แล้วแต่สิเล่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นโน้ตตัวเดียวกันครับ แค่อยู่คนละช่องคนละสายเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็แค่เป็นสเกล บัดนี้เราก็ไล่แบบนี้แหละ แค่เราต้องรู้ว่าเสียง เสียงตัวนี้มันอยู่สายใด สายใดครับ สเกลกับแพลตฟอร์มเดียวกันครับ นี่เป็นหยัง นี่ครับคือเราต้องเรียนรู้สเกลซะก่อนนะครับ ที่แรก ไผสิ ไผสิหัดเล่นหมอลำมันต้องแม่นสเกลซะก่อนนะครับ อันนี้สำคัญ ลาย ลายเกิ่น ซุมเล่นลายเกิ่นก็เล่นในสเกล A คือเก่าครับ เอ๊ย เล่น เล่นในสเกล minor คือเก่า ถึงสิลายเกิ่นลายซิ่ง นี่เห็นบ่ครับ นี่ก็อยู่ใน A minor คือเก่า นี่มันก็อยู่ส่ำนี้นะครับสเกล นอกจากเป็นพวกลำประยุกต์ ถ้าลำประยุกต์จั่งสิ จั่งสิบ่ ไอ้ เรื่องลำประยุกต์ก็สิเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ไอ้ลำประยุกต์ก็สิเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ อันนี้แต่ผมสิเว้าถึงพวกลายลำซิ่ง ลายเต้ย ก็หนี หนีบ่พ้นสเกลไมเนอร์ครับ เดี๋ยวเราเล่นลายอื่นเราเล่นแค่ส่ำนี้มันก็ได้แล้ว นี่เราเล่น เล่นผมเล่นแค่อยู่ในสเกลนี่ อันนี้เราแค่ไล่ซื่อซื่อนะครับยังบ่ได้ใส่แบบลูกเล่นไปแบบ ลูกเล่นหมอลำบ่ได้ใส่การสะบัดบ่ได้สะบัดปิกบ่ได้สะบัดหยังครับ แค่เราไล่ซื่อซื่อนี่ครับ มันก็ได้กลิ่นอายหมอลำแล้ว นี่ครับก็เป็นเทคนิคอีกแนวทางหนึ่งนะครับ มันก็ผมว่าบ่น่ายากนะครับ มือใหม่ แต่ว่าปัจจัยสำคัญก็คือต้องให้มันแม่นสเกลก่อนครับ แนวอื่นก็บ่ บ่น่ามีปัญหา มันก็มีส่ำนี้แหละครับ ไอ้การไปเล่นหมอลำ ปัจจัยสำคัญของสเกลคือนำไปแก้เพลง เพลงบางเพลงก็ใช้ไมเนอร์ เพลงบางเพลงก็ใช้เมเจอร์ มัน มัน มันก็แล้วแต่เพลงนะครับ แต่เพลงหมอลำส่วนมากมันสิใช้ไอ้ไมเนอร์ เพลงเพลงส่วนมากสิใช้ไมเนอร์อยู่แล้วนะครับ เพลงหมอลำเด้อ พวกสายหมอลำเรานี่สิใช้ไมเนอร์ เล่นลายพิณ โอ้ หลายเพลงนะครับใช้ไมเนอร์ ผมว่าใช้แทบจะทุกเพลงด้วยซ้ำ อืม ผมสิยกตัวอย่างเพลงใดแต่ว่าก็ แต่ว่าก็อยู่ในไมเนอร์นี่ล่ะส่วนมาก หา แค่หาคอร์ดแรกให้มันได้เราก็สิรู้เลยว่ามันสิอยู่ไมเนอร์ใดนะครับ เราต้องหาคอร์ดแรก สิอยู่ส่ำนี้ล่ะครับ บ่ บ่ บ่หนี บ่หนีจากนี้ครับ หนี หนีบ่พ้นสเกลครับ เพลงแต่ละเพลง นี่ก็ A minor นะครับ ที่ผมเล่น คือว่าผมถึงผมสิไล่มาปานใดผมก็ต้องมาจบ A minor แต่ว่าตัวนี้สิเป็น A minor อยู่คอร์ดในนะครับ นี่ก็ A minor เสียงเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้สิเสียงสูงกว่า นี่ A minor นี่ก็ A minor นี่ A minor A minor แต่ว่ามันมันก็เสียงเดียวกันนะครับ แต่มันอยู่คนละตำแหน่งซื่อซื่อก็แบบเดียวกันกับสเกลนะครับ เสียงเดียวกันแต่ว่าอยู่คน คนละตำแหน่ง แบบเดียวกันเลยครับ ผมก็ไล่แค่ส่ำนี้นะครับ ยามโซโล ยามเราคิดลูกโซโลปึ๊บ เราก็สิ ผมก็สิไล่ ไล่ส่ำนี้นะครับ หรือสิไปไล่เล่นอยู่ E minor หรืออยู่ไสก็ช่างก็ไล่แบบนิ้วแบบเดียวกันเบิด นิ้ว ทางนิ้วแบบเดียวกัน ทาง ทางนิ้วนี่สิคือกันเลยครับ เปลี่ยนแค่ช่อง เปลี่ยนแค่ช่องไปเล่นเท่านั้นนะครับ นี่เรา A A minor ในนี่ครับ นี่ก็ G G minor จั่งซี้นะ นี่ก็ G minor นี่ก็ F F minor จั่งซี้นะครับ แบบเดียวกันหมดเลยครับ ฟอร์มนิ้ว นะ นี่เดียวกันเลยครับ เล่น E minor คือกัน แบบ แบบเดียวกันเลยครับ นั่น นั่นแบบเดียวกันครับ นั่นแบบเดียวกัน เล่นแบบใดก็แบบเดียวกัน เล่นอยู่ เล่นอยู่ไอ้ E minor เล่นอยู่ E minor ก็ เล่นอยู่ F minor แบบฟอร์มนิ้วเดียวกันเบิดเลยครับ ลายเกินก็คือกัน เนี่ยมันก็คือกันนะครับ นั่นคือกัน เอาเป็นเป็นเป็นแนวทางนะครับ ในการฝึกลายลายเกิน ลายเกินก็ฝึกแบบนี้ครับ <laughs> บ่ยาก มันสิเป็น มันก็หลายแบบเนาะ ที่แต่ว่าที่ผมมักใช้ก็สิเป็นแบบ นี่ก็ได้ นี่ผมส่วนมากผมมักเล่นเป็นนี่ครับ มันสิมันสิม่วนครับ นะ มันก็ได้เบิดนะครับ ลายพวกลายเกินก็หัดแต่สเกลนี่นะครับ มันก็ผมว่ามือใหม่สิเข้าใจนะครับ มันผมผมว่าบ่ยากบ่ยากมือใหม่ แต่ว่าอันดับแรกก็คือเราสิเว้าเรื่องสเกลซะก่อนนะครับว่าอันดับแรกเราไล่สเกลให้แม่นซะก่อน แล้วเรื่องสเกลนี่ มันมีหลายท่านนะครับที่สอนดีกว่าผมอยู่ครับเรื่องเรื่องการไล่สเกลลองหาเบิ่งได้ครับว่าสอนสเกล minor มันมีมันมีหลายช่องครับเพิ่นสอนเพิ่นสอนดีกว่าผมนะเรื่องสเกล ผมก็ผมผมก็ผมสอนอยู่แต่ผมอาจสิสอนบ่ละเอียดคือเพิ่นสอนนะครับ <laughs> เพิ่นสิขึ้นรูปขึ้นหยังให้นำนะ แต่ว่าผมบ่มีรูปบ่มีหยังอะนะ <laughs> ผมสอนบ่ละเอียดปานใดนะครับ แต่ก็แต่ว่าก็สิมาบอกว่าเป็นหยังคือต้องใช้สเกลนะครับ เป็นหยังคือต้องมาหัดไล่สเกล สิ่งสำคัญคือของสเกลในการในการใช้มันคือหนึ่งในการแกะเพลง คิดลูกโซโลอิหยังนะครับ improvise นี่คือครูบาอาจารย์เพิ่นสอนผมนะครับ คนคนที่สอนกีตาร์ผม ทีแรกผมก็ไล่บ่เป็นดอก เพิ่นเพิ่นก็สอนผม บัดนี้ข้อดีของการหัดไล่สเกลนี่มันก็เป็น เว้าเรื่องมันก็สิเป็นในการวอร์มนิ้วไปนำครับ มันก็สิวอร์มนิ้วเรานำนะครับ วอร์มนิ้วเราเราเราก็สิได้ใช้ทุกนิ้วนะครับบ่แม่นว่าเราสิได้ใช้แค่นิ้วใดนิ้วหนึ่งครับ สังเกตบ่ครับมือใหม่ที่แรกหัดโซโลนี่สิสิใช้แค่สองสิใช้แค่สามนิ้วในการเล่นโซโลนี่ครับบัดนี้บัดนิ้วก้อยเราก็สิบ่แข็งแรงครับก็สิสิบ่ค่อยได้ใช้งานมันก็สิบ่แข็งแรงนะครับ บัดนี้เราหัดไล่ถ้าเราหัดไล่สเกลมันก็มันก็สิใช้ทุกนิ้วนะครับ มันมันสิใช้ถึงสี่นิ้วเลยนะครับ ในการในการเล่นบัดนี้นิ้วเราก็สิแข็งแรงทุกนิ้ว นี่ครับนิ้วเราก็นิ้วเราก็สิแข็งแรงนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อดีของการหัดไล่สเกล ลอง ลองหัดไล่ major เบิ่งก่อนก็ได้นะครับ ไอ้ major นี่ใช้ซุนิ้วครับ ให้หัดไล่ major ไอ้ major นั่น ลอง ลองหัดไล่ major ผมหัด ผมหัดไล่ major ก่อน เพราะมันใช้ซุนิ้วนะครับ เพิ่น เพิ่นสอนผมนี่สเกลนี่ มัน มันสิรับผิดชอบไผมันนะ ก็คือหมายความว่า คือจั่งถ้าเป็น C C เนาะ C major เนาะครับ มันก็สิ เพิ่น เพิ่นสอนผม สังเกตบ่ครับว่าผมสิ ผมสิบ่เล่นข้ามช่องกันนะครับ บ่ ตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นของนิ้วก้อยนะครับ ผม ผมสิบ่ ผมสิบ่ไล่ไปจั่งซี้นะ ผมสิเอาเพิ่นให้เริ่มนิ้ว นิ้วกลางก่อน นิ้วกลางแล้วมานิ้วก้อย เห็นบ่ครับ สังเกตบ่ครับ มันสิเล่นซุนิ้ว นี่เห็นบ่ มัน มันสิเล่นซุนิ้ว นิ้วนี้รับผิดชอบช่องนี้ นิ้วนี้รับผิดชอบช่องนี้ นิ้วนางรับผิดชอบช่องนี้ นิ้วก้อยรับผิดชอบช่องนี้ครับ คือว่าง่ายง่ายมีสี่ช่อง สี่ช่องนี้คือ ทุก ทุก ทุกนิ้วนี่ห้ามข้ามไปช่องกันนะครับยามหัด นี่หัดไปส่ำนี้ก่อนก็ได้ครับ ไอ้เป็นการวอร์มนิ้วเราไปนำนะครับ นี่ก็เป็นการวอร์มนิ้วครับ ไล่แบบเดียวกันครับ ไล่ ไล่แบบเดียวกัน ถ้าเว้า เว้าถึง major นะครับ เราในการฝึก ฝึกนิ้วเนาะ มันก็ดีอย่างก็ได้ฝึกนิ้วหนึ่ง และข้อดีมันก็ได้ฝึกนิ้วครับ ให้ เฮ็ดให้นิ้วเรามีกำลังนะครับ ในการ ในการที่ใช้ ปึ๊บปึ๊บให้มัน ให้มันชินนะครับ ให้มันเคยชิน นี่ก็ประมาณส่ำนี้ครับ ผมว่ามือใหม่ก็บ่น่ายากใน ในการหัดสเกลนะครับ เรียนรู้สเกล ทันที่หัดเล่นหมอลำ หมอลำก็ ไอ้หัดเรียนรู้สเกลซะก่อนนะครับ ขั้นแรก ระดับแรกเลยครับ คือต้องสเกล ถ้าบ่รู้ คันเราบ่รู้สเกลนี่ เราสิเล่นลำบาก คือหมายความว่าเราสิไปฟังเพิ่นเล่น เรา เราสิไปฟังเพิ่นเล่นปึ๊บ เราก็ เราก็ฟังครับ บัดเรามาแกะนะมันสิยากนะ พอ พอเราได้รู้สเกลปึ๊บ เรารู้ว่าเพิ่นเล่นคีย์ใดปึ๊บ คือจั่งเพิ่นเล่นอยู่คีย์ F F จั่งซี้ เพิ่นอาจจะเป็นคีย์ F นี่ เราก็สิแกะได้ง่ายครับ มันก็สิโน้ต โน้ตมันก็จำกัดล่ะว่า เออ ไปได้แค่ส่ำนี้นะ ส่ำนี้นะ หนีบ่เกินจากนี้ ถ้าเราบ่รู้สเกล เรา เราสิ เราสิแกะเพลงไปทั่วนะ เราสิแกะไปทั่วคอเลยว่ามันไปจั่งใดไป พอเรารู้สเกลปึ๊บ แล้วพอเรารู้สเกลปึ๊บนี่ เราก็สิรู้ว่า เออ มันอยู่ได้ส่ำนี้เด้อ มันเล่น อาจสิเล่นอยู่นี่ โซโลอยู่นี่ก็ได้ นี่อยู่ในคีย์ F นะครับ หรืออาจสิโซโล่ F ในก็ได้ นี่ F นี่ก็เป็นคอร์ด F คอร์ดหนึ่งนี่นะครับ หรือ หรือบางเพลงก็โซโล่นี่ก็ได้ นี่แบบเดียวกัน เห็นบ่ครับ เสียงเดียวกันแค่ ถ้าเรารู้สเกลแล้วปึ๊บเราก็สิแกะเพลงได้ง่าย ถ้าเพลงถ้าเพลงในโซโล่อยู่ เอฟ ไน จั่งซี้เราก็ฟังเสียงเอา บางเพลงบางเพลงอาจสิโซโล่อยู่นี่ บางเพลงอาจจะโซโล่อยู่นี่ก็ได้ แล้วมันก็แคบลงมาก็ถ้าเราบ่รู้สเกลปึ๊บนี่เราสิบ่รู้เลยว่าเราสิแกะไส เราบัดเราก็สิแกะไปทั่วคอกีตาร์มันก็เสียเวลา มันก็เสียเวลาเรานะครับ นี่ก็คือข้อดีของการหัดไล่สเกล เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองไปทวนหัดไล่สเกลซะก่อนนะครับขั้นแรกง่ายง่ายเลยเบื้องต้น บัดพอไล่สเกลปึ๊บ บัดนี้เรื่องเรื่องหมอลำก็จั่งจั่งฟังนะครับ จั่งไปหาฟังเพิ่นเล่น เราค่อยค่อยจำมาเรื่อยเล็กเล็กน้อยน้อยค่อยค่อยจำ เพิ่นสิมีอาจารย์แต่ละท่านเพิ่นสิมีเอกลักษณ์บ่ซ้ำกันอยู่แล้ว เพิ่นสิไหล เพิ่นเพิ่นสิไหลเป็นสไตล์ให้เพิ่น เป็นเพิ่นสิเป็นเป็นลายเซ็นของเพิ่นที่ผมเคยเว้าไปสิเป็นลายเซ็นของเพิ่น เราเราก็ไปจำมา เราก็ไปจำมาอย่างละเล็กอย่างละน้อย ผู้ละอาจารย์คนสองคนเราไปจำมา บัดเราก็มารวมใส่กันเราก็เอาดีไซน์เป็นของเรานะครับ ลองลองไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยเพราะว่าเทคนิคแต่ละอาจารย์บางท่านเพิ่นสอนบ่คือกันนะครับ ถ้านี่จากประสบการณ์ของผมเด้อ เพิ่นเพิ่นสิสอนบ่คือกันเดะ แต่ว่าทางแต่ว่าทางไปทางเดียวกันนะ แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นสิสอนบ่คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเป็นคนที่แบบว่าไอ้พร้อมเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับ ก็คือที่ผมเคยเว้าไว้แล้วว่า เออ เราเราเวลาเราไปอยากเอาความรู้นำเพิ่นเราก็บ่ต้องไปเก่งนะ เราไปถามความรู้นำเพิ่น ถึงถึงเราเล่นเป็นก็ช่างเราก็ไปเบิ่งเพิ่นเล่นคือเก่า เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเพิ่นเล่นจั่งใด เพิ่นมีวิธีการจั่งใดแหน่ เพิ่นนิ้วเพิ่นจั่งใดนู่นนี่นั่นนะครับ เราต้องไปเบิ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนเพิ่นเล่นบ่คือกันอยู่แล้ว ซาผมเห็นมา แต่สุดท้ายก็แล้วแต่ก็เล่นแค่อยู่ในสเกล ก็สเกลก็เป็นแค่ตัวบังคับ แค่เราอยากไปเบิ่งไอ้แนวไอ้เทคนิคในเพิ่นเล่นว่าสเกลในสเกลก็ก็จริงอยู่ครับ แต่เพิ่นอาจสิมีลูกพลิกแพลงหยังของเพิ่นอีกหลายอย่างนะครับ เพิ่นอาจสิมีลูกพลิกแพลงหลายแบบนะครับ อาจารย์บางท่านมันก็เพิ่นก็เก่งคือว่าล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปพยายามเรียนรู้นำเพิ่นนะครับ แนวแนวพวกนี้บางบางคนเพิ่นก็หวงวิชาเดะครับ บางคนเพิ่นก็หวงวิชาเดะ แต่ว่าบางคนก็บ่หวงนะครับ บางบางคนก็บ่หวง บางคนก็ไอ้สอนนะครับ บางคนก็หวงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้นำเพิ่น เราก็เราก็ต้องไปแบบบ่เก่ง ผมเชื่อได้ว่าร้อยทั้งร้อยนั่น ทันทันทันเขาเห็นไผไปเก่งเก่งแล้ว จักจักเขาสิสอนหยังแม่นบ่ครับ จักเพิ่นสิสอนหยังแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็บ่สอนแม่นบ่ ถ้าเออถ้าเราไปแบบบ่จักหยังจั่งซี้ เพิ่นก็ยังจะยังยังสิบอกเรานั่นล่ะ เราก็ซึมซับเอานะ ถ้าเราไปพ้อเก่งเก่งนั่นยากครับเพิ่นสิสอน ผมเว้าผมเว้าอีหลีถ้าผมไปเล่น คันเราไปเก่งเลยนี่จักสิสอนหยังนะเก่งแล้วนะ เพิ่นก็สิคิดว่าประมาณนี้ <laughs> แม่นบ่ครับ ผมว่าอาจารย์หลายหลายคนก็สิคิดคือผมว่าอยู่เดะ <laughs> มันพ้อคนเก่งเก่งจักสิสอนหยังเว้าก็เว้านำยากเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ ถ้าผมเจอมานะ เพิ่นเว้าสู่ผมฟังดอกตัวนี้ ว่าเออว่ามีคนมาเรียนรู้นำเราแต่มันก็เก่งคักว่าซั้น จักสิสอนหยังมันหยังว่าซั้นว่าเด้อ อันเนี้ยครับก็คือข้อ ข้อแตกต่างนะครับในการสิไปเอาวิชากับอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง เราก็ต้องไปแบบ ไอ้ อ่อนน้อมนำเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะครับเนาะ ลอง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เป็นจากประสบการณ์ ประสบการณ์ตรงที่ผมเจอมานะครับ นี่ก็ลองไปปรับใช้เบิ่ง ไอ้ ถ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเว้าเรื่องสเกลให้ฟังซื่อซื่อ มือใหม่เพิ่นอยากรู้นะ ก็เลยทำคลิปลง ไอ้ แนะนำไว้นะครับ ห่ามาเบิ่งนะครับ มือ มือใหม่อยาก เพิ่นสอบถามมานะว่า เออ เป็นหยังเราคือต้องหัดสเกล เป็นหยังเราคือต้อง เพื่อหยังหั้นนะ หัดสเกลไปแล้วมันเพื่อหยังได้หยังอันนี้ก็ ผมก็เลยสิมาทำคลิปตอบเลยนะครับ ตอบมือใหม่ทุกคนเลยจั่งซี้นะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องหัดสเกลจั่งซี้นะ สำหรับ ไอ้ อาจารย์นักดนตรีที่เพิ่นเป็นแล้ว เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ <laughs> ที่เข้ามาเบิ่ง อันนี้ผมมาแนะนำมือใหม่เด้อครับอาจารย์ทุก ทุกคน <laughs> มาแชร์ประสบการณ์ให้มือใหม่เนาะ ผม ผมก็มือใหม่คือกันแต่ว่าผมก็เล่นมาโดนแล้วนะ เล่น เดินสายมาโดนแล้ว แต่ผมก็เป็นมือใหม่อยู่ดอก แต่ผมก็มาแชร์สิ่งที่ผมเจอมานะครับ ประสบเจอมา นี่เจอมาอีหลีนะครับ เจอ เจอมาจริงจริงนะครับ บ่ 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 บ่ได้ ไอ้ บ่ได้ไปถามไผนะครับ นี่คือเจอมากับตัวนะครับ ไอ้ ไผมักคลิปแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวผมสิมาเว้าอิหยัง เรื่องหยังให้ฟังอีกนะครับในการเล่นดนตรี มือใหม่อยากไปเล่นดนตรี เดี๋ยวผมสิมาแชร์ประสบ ประสบการณ์ไปเรื่อย ถ้าไผอยาก อยากได้ความรู้สาระดีดีเดี๋ยวผมติดตามผมไว้ เดี๋ยวผมสิทำคลิปลงมาเรื่อยเรื่อย ทำคลิปลงมาให้มีประสบการณ์เรื่อยเรื่อยนะครับ ในการ หรือด้านดนตรีแหน่ หรือสิเป็นด้านใดก็ตามนะครับ ผมสิทำคลิปลงมาเรื่อยเรื่อย ติดตามผมไว้ เดี๋ยวผมสิพาไปเรียนรู้หยังแหน่ ผมอาจจะพาไปตีกลองก็ได้ อ่านโน้ตกลองก็ได้ หรือไปเล่นเบส คีย์บอร์ดก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น มันก็ ผมก็ ไอ้ พอ พอ พอรู้แนวทางอยู่ครับ ให้เก่งบ่ก็บ่เก่งครับ แต่ว่าสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ คันไผมักก็กดติดตามไว้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สู้สู้ครับ